สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องหนุงหนิง Channel เช่นเคยนะคะมื้อนี้มาหนาสดค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอันให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งข้างหลังค่ะเฮากำลังสิปลูกบกพร้าวค่ะพี่น้องค่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดสาให้ค่ะ ให้อายเพิ่นเฮ็ดสาให้เนาะเพิ่นกำลังเสียน เคลียร์พื้นที่ให้ ให้เพิ่นกำลังเฮ็ดให้ นี่ค่ะได้สระหนึ่งน้ำออกแล้วค่ะพี่น้องน้ำใสติ่งหลิงเลยค่ะ น้ำใสติ่งหลิงเลยค่ะพี่น้องคะเราก็จะทำการปลูกยึดคู่นะคะ ปลูกยึดคู่แล้วก็สิปลูกผลไม้นะคะ ตอนนี้ปลูกบักพร้าวค่ะพี่น้องคะที่แรกเฮ็ดสวนค่ะ อันสวนของเพิ่นเฮ็ดอันละเพิ่นเคลียร์ออกให้นะคะ พี่น้องคะประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สิ เตรียมการไว้เนาะเฮือนก็กำลังสร้างค่ะพี่น้องคะ แล้วก็สิเฮ็ดข้างหลังบ้านไว้นะคะ พี่น้องคะเพื่อได้แบบ นั่งชมวงชมวิว คลองน้ำไหลกับเฮ็ดไว้ค่ะวันนี้ค่ะแต่ยังบ่ได้เอาท่อใส่ก็สิไว้จังซี่ก่อนเนาะ ฤดูฝนเฮาก็เอาคลองเพิ่นเฮ็ดคลองไว้แล้วเฮาสิเอาท่อมาใส่ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือบรรยากาศค่ะพี่น้อง นี่ มากับลูกชายเช่นเดิมค่ะ ลูกชายข้าวเหนียวเช่นเดิมค่ะโอ้ลูกชายข้าวเหนียวมาปลูกบักพร้าวซอยแม่บ่ลูก เอามาปลูกบักพร้าวซอยแม่นะบ่ ข้าวเหนียวก็สุดยอดเลยขยันค่ะ <laughs> ขยันครับครับครับลูกครับ ไปปลูกต่อค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวปลูกก็ต่อก่อนเด้อค่ะค่ะพี่น้องคะ มือนี้ก็มือถัดไปเนาะนี่เฮ็ดคลิปสองมือค่ะพี่น้องค่ะ มือนี้กับปลูกต้นไม้ค่ะปลูกไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะแต่ว่ามันเพิ่งเป็นต้นน้อยๆเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่ามันมีต้นหยังแน่ นี่สาที่เฮาขุดค่ะพี่น้อง เฮาจะเฮ็ด ยังบ่ได้เฮ็ดโครงการนะคะ ว่าสิ เลี้ยงปลาหรือเลี้ยงกุ้งนะคะ แต่ว่าขุดไว้นะคะ พี่น้องคะเพื่ออนาคตเฮาได้ใส่น้ำนะคะ พี่น้อง แล้วจะทายเบิ่งว่ามีต้นหยังแน่ค่ะ น้ำใสๆค่ะพี่น้องคะอันนี้เพิ่งขุดนะคะ เฮาก็มาหดผักหดสวนนี่แหละ มันก็ยังบ่ใหญ่ปานใดนะคะ ต้นกล้วยค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็ตะไคร่นะคะบ่ได้อันเฮ็ดเพิ่นงามปานใดละแต่ว่าก็ปลูกไว้ <laughs> นี่เฮ็ดสวนบ่ค่อยเป็นนะคะ พี่น้องคะกับฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องคะ แถวคู่สานี่ก็สิเป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยก็สิมีต้นกล้วยอัน ไข่นะคะ ต้นกล้วยหอมนะคะ พี่น้องคะ มันคงสิบ่ตายดอกเนาะ <laughs> ติดอยู่ดอกหดน้ำมือละเทื่อนะคะ เนื่องจากนี้เฮ็ดงานเนาะยามมื้อเช้านี่ก็บ่ได้หดเนาะ พูนก็สิเป็นต้นแค่ค่ะพี่น้องคะ ต้นแค่ค่ะ ต้นแค่ขาวนะคะ พูนก็สิเป็นต้นแค่ แดงค่ะ พี่น้องคะ อ่ะ ยังมาเบิ่งผีปะนี้ นี่ในส่วนนี้ค่ะ จ้า <laughs> ลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะ แม่นางมาแต่เหตุงาน อันนี้ก็สิเป็นต้นนา อะไรนะส้มหาวมะนาวโหค่ะเอ้ยแม่นบ่ ส้มตะลิ้นปิ่งบ่คือพี่น้องมันสิมีสองต้นค่ะต้นน้อยๆนะคะ แล้วก็ต้นนี้ เพิ่งปลูกนะคะ พี่น้องค่ะยังบ่ได้พอปีเนาะมันก็ยังน้อยๆอยู่เนาะมันติดแล้วล่ะ แถวนี้ก็สิเป็นต้นกล้วยเฮาก็ค่อยๆเอามาเสริมหน่อยๆเนาะ <laughs> มันก็บ่ค่อยมีหลาย อันนี้จำบ่ได้ค่ะบ่รู้ว่ามันเป็นต้นละมุดหรือว่าต้นอีหยังสักอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง แถวผมก็สิเป็นละมุดนะคะ มังคุดนะคะ ผุนกับบักม่วงค่ะพี่น้องพูดนะคะ บักม่วงบักซีดาแต่ตอนนี้มันยังเป็นต้นน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะต้องไปปี2 ปีเนาะ บักซีดาบักทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะกระพงกระเพราเป็นต้นน้อยๆนะคะ เกษตรของนิ้งกับปรับปรุงไปเรื่อยๆอันนี้บ่แม่นกะ ปรับเอาปรับไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้น ประกอกน้ำเพิ่งเอามาลงค่ะพี่น้องมันยังบ่ติด บ่ตายดอกเนาะ <laughs> นี่ก็สิปลูกผักอีตูค่ะไปเรื่อยๆนานผักนี่สิอยู่พูน อันนี้ก็สิปลูกต้นไม้ค่ะพี่น้อง มากับลูกชายล่ะ เฮ้ลูกชายนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นในส่วนของอันต้นลำไยค่ะต้นลำไยอันน้อยนะคะปลูกริมๆนะคะฝั่งนี้ก็เป็นแดนเฮาคือเก่าคือกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าเฮ็ดร่องน้ำนะคะ ปลูกน้ำริมๆค่ะอันนี้ก็สิเป็นต้นลำไยนะคะ ผุนก็สิเป็นต้นบักขามหวาน นี่ค่ะ นี่ก็สิเป็นต้นมะขามหวานค่ะพี่น้อง นี่ ต้นมะขามหวานนะคะ ส่วนตามคู่สานะคะคู่สาพูน จนหอดกอไผ่ฟังผุนค่ะพี่น้อง นิ้งสิปลูกต้นบักพร้าวน้ำหอมนะคะ ปลูกน้ำพร้าวน้ำหอมเป็นพันธุ์เตี่ยค่ะพี่น้องค่ะเขาบอกว่าพันธุ์เตี่ยเนาะพันธุ์มะพร้าวแพรอะไรมะพร้าวแพ้วบ้านแพ้วบ้านแพ้วนะคะ พี่น้องค่ะ มันยังเป็นต้นน้อยว่าสิพายางไปเบิ้ง ฟังผุน อีสะของเขาค่ะ น้ำใสติงลิงค่ะพี่น้องค่ะ คอยเฮ็ดไปค่ะเลิกงานก็คอยได้มีเวลามาย่างส้มก็รู้สึก โอเคอยู่เด้เนาะมีความสุขอยู่เห็นน้ำเห็นธรรมศาสตร์ค่ะพี่น้องค่ะ คอยเศร้าเมื่อยนางเศร้าเมื่อยจักนิดก็ไปหาเฮ็ดเบียกเฮือนค่ะ <laughs> นี่ มะพร้าวนะคะอันนี้ยังเป็นต้นน้อยๆค่ะพี่น้องคุณ มันใหญ่ขึ้นมามันก็สิเลี้ยงใส่ลายนี่ละ <laughs> นี่กอไผ่ก็สิเป็นกอไผ่เฮาคือกันค่ะเอาออกหลายอยู่ค่ะกอไผ่ก็ได้ให้เพิ่นขึ้นไหมนะคะพี่น้อง ฟังผุนก็สิเป็นแดนอายหมดเลยค่ะพี่น้องแดนอายนี่เขาสิเป็นแดนเฮานะคะ ส่วนนู้นนะคะก็สิเป็นความภูมิใจของเฮานะภาพภูมิใจของเฮา มันมืดเนี่ยนะคะพี่น้องคะพูน ก็สิเป็นบ้านค่ะ เป็นบ้านที่หนุงหนิงกำลังสิสร้างนะคะ หนุงหนิงก็ยังได้โครงยกโครงมุงหลังคาอยู่นะคะ เนื่องจากยังบ่แล้วย้อนช่างเพิ่นอันติดธุระนะคะ ยังบ่ได้มาเฮ็ดให้ ก็สิภายในน่าสิเดือนนี้หรือปีใหม่นะคะก็สิแล้วนะคะ ยกโครงมุงหลังคานะคะ ก็สิหลังใหญ่เติบอยู่ค่ะพี่น้องคะ เพื่อญาติพี่น้องเพื่อลูกเต้าเดาดัก <laughs> มาในอนาคตนะคะ พี่น้องคะ มุมนะคะ มุมนี้ ก็สิเป็นทางย่างหนิงปลูกดอกดาวเรืองไว้แล้วค่ะ พี่น้อง นี่เป็นร่องน้ำร่องน้ำของเฮานะคะ พี่น้องคะ ของเฮาน่ะมันสิเป็นโนนนะคะ เนื่องจากเฮือนของแต่ละหลังเป็นโนนนะคะหนิงให้เพิ่นปรับหน้าดินแล้วก็ให้มันเป็นคูไหล เป็นคลองไหลมานี่ค่ะ ในอนาคตหนิงก็สิใส่ท่อนะคะ เป็นคลองไหลมานี่ พุ่นลงตามคลองแล้วก็ลงไปไฮ่นานะคะ พี่น้อง เพื่อสิให้ดันน้ำออกนะคะ พี่น้องเป็นทางไหลของน้ำนะคะ ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกยังอยู่กับค่ำล่ะค่ะพี่น้องคะ <laughs> นี่ผักอีตู่เพิ่งเอามาบงค่ะพี่น้องปลูกจังสีเลย <laughs> นี่ค่ะ นี่เป็นห้อยน้ำโฮดนี่ก็สิเป็นดอกไม้นะคะ ดอกดาวเรืองยังบ่หายังกันอยู่ ฟังผุนกับดอกดาวเรืองค่ะ เอาไว้ปลูกนะคะ ผักก็อยู่ฟังพูนเดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ ค่ะมื้อนี้นิงก็สิพาส้มในส่วนของต้นไม้ที่นิงปลูกนะคะ อันนี้ก็สิเป็นดอกแคแดงค่ะพี่น้องคะ นิงก็สลาพี่น้องนะคะ เพื่อสิไป หดต้นไม้อีกนะคะยังหดยังบ่แล้วค่ะพี่น้องคะหดมือละเทื่อเองค่ะพี่น้องยามมื้อเช้านิงกับฟ้าวไปเฮ็ดงานแต่เช้านะคะบ่ได้หดเนื่องจากบ้านที่เฮาพักอยู่นอนอยู่ก็สิอยู่ข้างในหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็สิเป็นนั่นบ้านที่หนิงสร้างมันยังบ่แล้วมันอยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ผู้ใดอยากให้หนิงเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณนะคะ FC ติดตามทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์หนิงทุกคลิปเลยรู้สึกดีใจนะคะ และหนิงก็ไปติดตามพวกคุณ ใครมาติดตามหนิงหนิงก็ติดตามคืนนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ ถ้าเบิ้งนะคะ ในอนาคตมันก็สิใหญ่ต้นกล้วยก็สิได้กินหมากนะคะ พี่น้องคะดอกแคตอนนี้ได้กินดอกแล้วนะคะ พี่น้องคะ ต้นลำยงลำไยนะคะต้นอื่นๆนะคะ บักม่วงบักม่วงเฮาก็จะได้กินหมากมันค่ะ พี่น้องคะในอนาคตรุ่นลูกเฮาก็สิ มี โอ้ลูกข่อยคือมีความสุขค่ะพี่น้องคะ อันนี้เอาล่ะท่านผู้ชมครับ <laughs> เอ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย